ลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันชื่อนัสริน มาจากลาว วันนี้ ตอนแรกที่เริ่มมาที่นี่ ก็เริ่มจากศูนย์ ก็ไม่ใช่เป็นคนดีไม่ใช่คือ ดิฉันไม่ใช่คนดีนะ <laughs> ก็ พอเข้ารับอิสลามแล้วได้มาอยู่ที่นี่ก็แบบ ตื่นเต้น พอ ตอนแรกที่ ขี่รถมาตอนที่กรุงเทพน้ำท่วม <laughs> ก็มาพร้อมกับกาอาซิชา เราก็เริ่มคุยกันในรถว่าเราจะเข้ากับที่นี่ไหมเราจะ ที่นี่เป็นยังไงเรายังไม่รู้เลยแล้วก็เขาก็บอกว่าระเบิด <laughs> แต่ พอเราเริ่ม มาที่นี่ก็ทุกคน ให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็ประทับใจก็คือ อธิการบดีค่ะเพราะว่า อุสตาด ได้พาพวกเราเข้าไปพบอธิการบดีก่อนเป็นครั้งแรกก็คือพวกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร <laughs> ก็ตื่นเต้น แต่ก็พอได้เห็นมารยาทแล้วก็อัคลักษณ์แล้วก็ ทุกอย่างที่อาบีแบบ ยังไง ก็คือ เราภูมิใจค่ะที่ได้เรียนที่นี่ แล้วก็ อยากขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนนะคะก็คือ แบบ ทุกคนนั้นตั้งใจมากเลยค่ะ ตั้งใจสอนนักเรียน มันต่างนะคะต่าง จากที่เคย เรียนที่ลาว กับที่นี่ แล้วก็สังคมที่นี่กับที่นู่นมันต่างกันมาก เพราะว่าทุกคนที่นี่ ล้วนแต่เป็นอิสลามแล้วก็เข้าใจในศาสนาแล้วก็ ทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คือแน่นอนนะคะมันต้องมีสิ่งที่ดีและไม่ดี ก็คือ ทุกคนนั้นคาดหวังกับ มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ว่ามันจะต้องดีแต่ว่าทุกๆที่มีทั้งดีและไม่ดีแต่สภาพแวดล้อมที่นี่ก็คือเต็มไปด้วยอิสลามและทุกคนก็หล่อหลอมให้พวกเรานั้น คือเหมือนกับต้นไม้ค่ะ ถ้าหากว่าต้นไม้ต้นหนึ่งดีแต่ว่าข้างหญ้ารอบตัวของเรานั้นตาย แน่นอน สักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย แต่ถ้าว่าหญ้าที่อยู่รอบตัวเรานั้นยังเขียวสอุ่มแล้วก็ดี แน่นอนต้นไม้ต้นนั้นก็ยังจะมีชีวิต หรือแม้ว่ามันแห้งเหี่ยวแต่ว่ามันอย่างน้อยมันก็จะมีวันหนึ่งที่เจริญเติบโตแล้วก็ เป็นต้นไม้ที่ดีได้ก็เหมือนโรงเรียนนี้ค่ะ ก็คือสร้างคน ก็คือสร้างนักศึกษาให้เป็นผู้นำ สามารถนำสร้างสรรค์สังคมสู่ความสันติสุขค่ะ ก็ คือ หมายความว่าก็ให้นักเรียนให้นักศึกษาทุกคน เป็นผู้นำเพื่อกลับไปพัฒนาก็คือประทับใจตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้เข้าใจอิสลามมากขึ้น เมื่อได้มาอยู่ตรงนี้ได้พบกับพี่น้อง แล้วก็ได้ทำให้ ยังไง ได้มาเจอบรรยากาศ ที่เป็นอิสลาม ก็อัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดิฉันได้มาที่นี่ ได้ ค่ะสุดท้ายก็ฝากบอกทุกคนว่า ไม่ต้องคิดว่า จะมาเรียนที่นี่แล้วไม่ คิดว่า จะไม่ ยังไงอะไม่มีงานทำหรืออะไร แต่ให้เราคิดว่าเรามาอยู่ที่นี่ที่นี่คือสร้างคนค่ะ สร้างคนให้เป็นให้เรามีชีวิต ก็คือให้เราสามารถที่จะยืนหยัดและต่อสู้กับโลกภายนอกที่ไม่ใช่อิสลาม ให้เรานั้นมีความเข้มแข็งและยืนหยัดในศาสนาของพระองค์อย่างมั่นคงค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์